สนับสนุนการเดินทางโดย ยูนิฟ เชสเตอร์ คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ร้านบูเดชิเก by คิมจูที่ไฟฟ้าได้แนะนำตั้งอยู่ที่ใด ส่งคำตอบมาที่แฟนเพจคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้โชคดี สาม ท่านรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะ
และแล้วช่วงที่ สาม ของรายการก็มาถึงนะคะ ตอนนี้พี่เอ๋กับท่านวิเชียรนะคะ บอกว่าทริปนี้นะคะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความเป็นกันเองมากๆค่ะ เหมือนที่ฟ้านั่งอยู่ที่ร้านนี้เลย เตรียมที่จะไปริมรสชาติของอาหารท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตามพี่เอ๋ไปก่อนค่ะ
วันนี้คาเฟ่เจอร์นี่มายังกรุงโซลครับ ประเทศเกาหลีครับ และในงานนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นงานแสดงผลิตภัณฑ์อาหารของกรุงโซลครับ ในใต้ชื่อของ International Food Industrial Exhibition สองพันสิบสี่ ครับ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในงานนะคะ เรามาทำความรู้จักกับงานนี้กันก่อนค่ะ โซฟู้ดเป็นงานแสดงอุตสาหกรรมอาหารที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สาม ในเอเชีย จัดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพื่อให้บริษัทผู้ค้าได้นำสินค้ามาจัดแสดง เพื่อขยายคู่ค้าทางธุรกิจนั่นเองค่ะ
งานนี้ก็งานใหญ่ไม่แพ้กับ Footex Japan ทีเดียวนะครับ ว่างานนี้จัดกันที่ Kintec ครับ เหมือนเดิมนะครับ โดยมีโคตราครับ เป็นผู้ให้การสนับสนุนจัดงานครั้งนี้เป็นต้นผมนัดกับคุณวิเชียรไว้ที่นี่ครับ ก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาต move เข้าไปข้างในก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องไป register ผู้สื่อข่าวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในฮอลล์ทั้ง ห้า ได้นะครับ รับรองครับวันนี้สนุกแน่ครับ
난 여기서 머문다. 하지만 내일은 해가 뜬다는 말, 너와의 밤보다 캄캄한 아침일 테니 비온 뒤에 땅이 굳는다는 말, 너와의 근심보다 답답한 안심일 테니 다 엉망이잖아. 너에게는 다시 봄이지만 내 계절은 변하지 않아. 내 맘이 또 싹 튼다 해도 Got no tomorrow.
Baby, there's no, no tomorrow. 그때 그대로 난 멈춰 있고 마지막 그 순간에 머문 시간 너에겐 그
ถามความรู้นิดนึงครับ
ครับผม
โซฟู้ดเนี่ยจัดบ่อยไหมพี่เชน
ก็ปีละครั้ง
ปีหนึ่งครั้ง
จะมี Seoul Food Fair แล้วก็มีอีกงานหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ Seoul Food เนี่ยที่อยากชวนมาหรือว่าอยากอยากพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยทราบว่าปีนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่พิเศษด้วย
ครับ นั่นสินั่นสิ
นะครับ แล้วก็ถ้าพี่เอเห็นเห็นไหมฮะมี Green Market
อ่า เออคืออะไรครับ
เป็นคอนเซปต์ใหม่เรื่องของการทำตลาดแบบสีเขียว
อ๋อ
ลดโลกร้อนเป็น
อ๋อ ครับครับ
ห่วงใยโลก
โอ้ดีจังเลย
งานปีนี้สนุกแน่นอนแล้วก็ดูดีแน่นอน
ถ้าว่าอย่าเสียเวลาครับต้องให้พี่เชียนพาผมเนี่ยเข้าไปตะลุยโซลหน่อยครับ
ครับ
사랑은 다른 사랑으로 잊는다는 말, 나에겐 이별보다 쓸쓸한 만남일 테니 시간이 다 해결해준다는 말, 나에게 매 순간이 죽은 듯한 삶일 테니 그래 사랑이란 건 받는다고 갖는 게, 시간이란 건 걷는다고 가는 게, 사람은 숨을 쉰
ที่แท้นะคะพี่เอกกับคุณวิเชียรพาไปงาน Seoul Food นะคะ ที่ประเทศเกาหลีนี่เองค่ะแหมงานนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เหมือนกับเมนูที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ กับร้านบูเดชิเกของเรานะคะ ร้านนี้นะคะเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง การเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ที่คุณสามารถเลือกสรรมาแล้วก็เตรียมพร้อมจะรับประทานกับเมนูตรงหน้านี้ แต่จุดเด่นมันอยู่ที่ว่ากินอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็นกระทะแบบนี้แห้งๆแบบนี้นะคะ แต่รอนี่ค่ะเชิญเลยค่ะ นี่เลยน้ำซุปพิเศษนะคะ เมื่อใส่น้ำซุปสูตรพิเศษแล้วนะคะ ก็เป็นชาบูเกาหลีนะคะ สูตรพิเศษสไตล์นี้เลยบูเดชเกค่ะ ไม่ต้องหั่นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องเขย่าอย่างนี้นะคะ รอให้มันร้อนก่อนค่ะ แค่นั้นเอง
สำหรับร้านบูเดชิเก by คิมจูร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของบูเดชิเกค่ะ เมนูบูเดชิเกนี้นะคะ เป็นอาหารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ ระหว่างทหารอเมริกันกับชาวเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งทางร้านเขาก็ได้นำสูตรมาจากต้นตำรับของประเทศเกาหลีใต้เลยล่ะค่ะ รับรองว่ารสชาติอร่อยเหมือนต้นตำรับแท้ๆแน่นอนค่ะ โดยทางร้านจะให้บริการอาหารแบบบุฟเฟ่ที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบต่างๆ และเครื่องเคียงอีกมากมาย เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันอย่างคุ้มค่า และสำหรับผู้ที่ต้องการมาริมรสความอร่อยของเมนูบูเดชิเกนี้นะคะ สามารถแวะมาทานกันได้ที่สยามสแควร์วันชั้น ห้า ฝั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ร้านนี้เขาเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเลยล่ะค่ะ
넌 뒤를 따라오지만 난 앞만 보고 질주해. 네가 앉은 테이블 위를 뛰어다녀 I don't care. 건드리면 감당 못해. I'm hot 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 fire. 뒤집어지기 전에 제발 누가 날 좀 말려. 옷장을 열어 가장 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 여덟 시 약속 시간은 여덟 시 반. 도도한 걸음으로 나선 이 밤. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가.
내가 제일 잘 나가 제, 제, 제일 잘 나가. 내가 봐도 내가 좀 끝내주잖아. Right. 네가 나라도 이 몸이 부럽잖아. Right. 남자들은 날 돌아보고 여자들은 따라해. 내가 앉은 이 자리를 매일 넌 막 피곤해. 선수인 작품만 잡는 어리버리한 태야 너 바라빠진 타이어처럼 보기 좋게 차야. 어떤 비교도 난 거부해. 이건 겸손한 얘기. 가치를 논하자면 난 billion dollar baby. 뭘 좀 아는
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากมาริมรสชาติของอาหารสไตล์เกาหลีแบบนี้นะคะ ที่ร้านบูเดชิเกนะคะ คุณผู้ชมก็มาได้ค่ะ ที่อาคารสยามสแควร์วันนะคะ ที่ชั้น ห้า ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเริ่มสนุกกับการถ่ายภาพบรรยากาศภาพสามมิติ แล้วก็มากินบุฟเฟ่ต์กันตรงนี้นะคะ มาหลาย ๆ ท่านยิ่งดีค่ะ เพราะว่ายิ่งทานเยอะยิ่งสนุกค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคราวหน้าพี่เอ๋ยังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ จะไปที่ไหนต้องติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ น้ำซุปสุดยอดมากเลยค่ะ